ใครจะกินน้ำแข็งมา อ่ะกินน้ำแข็งลูกอ่ะกินน้ำแข็งลูกอ่ะ กินน้ำแข็งมาแล้วมากินน้ำแข็งลูกสามสีมาแล้ว มามามาแม่แดงมาแม่แดงน้ำตาลครับน้ำตาลมากินน้ำแข็งลูกสามสีมากินน้ำแข็งเร็ว อ่ะเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินลูก กินเลยลูกกินเลยลูก กินซะ กินซะลูก กินเลยลูกกินเลยน้ำตาลกินเยอะๆลูก ให้ลูกอ่ะตัวเล็กอ่ะ อ่ะแม่ให้ตัวเล็กกินเลย ตาลครับ อ่ะกินนี่ลูกอ่ะ <laughs> กินแล้ว โอ้จะเล่นกับแม่เหรอลูกโอ้บุญรักษาพระคุ้มครอง ตาลกินน้ำแข็งลูกอ่ะ อ่ะกินน้ำแข็ง กินเลยลูก กินลูกกิน กินเลยลูกพี่วัวกินเลยค่ะ กินเลยลูก พี่วัวแม่ให้อ่ะนี่ของพี่วัวกินลูก กินเลยสามสีกินเลยลูก กินแล้วลูก เดี๋ยวแม่เติมให้ลูก อ่ะแม่เติมให้ อ่ะตากินลูก กินลูกกิน กิน กินเลยลูกตัวน้อยกิน ตัวน้อยกินเลยลูก พี่วัวให้น้องกิน ตัวน้อยกินเลยลูก แม่แดงกินลูก ตัวน้อยกินกับแม่ไป กินกับแม่เลยลูก อ่ะนวลแม่ให้ลูก นวลกินเลยลูกอ่ะนวลกินซะกินซะลูก น้อยกินเลยลูก กินซะลูก ให้จอย จอยกินตรงไหนลูกอ่ะจอยกินตรงนี้มา อ่ะ อ่ะหนูมากินนี่ลูกอ่ะเนี่ย จอยจอยมากินนี่นะอ่ะ กินเลยลูก กินเลยลูกกินกินซะ น้ำให้น้องเรียบร้อยจ้าน้ำสะอาดจ้าเททิ้งเลย นะคะดำนะหลังพ่อเจ้าน้ำตาลหิวใช่ไหมมามา มากินข้าวค่ะอ่ะอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ กินข้าวลูกกินข้าว กินเลยหิวก็กินเลยลูกโอ้ แม่เปลี่ยนน้ำให้แล้วนะคะแม่เปลี่ยนน้ำให้ลูกแล้วนะคะหิวก็กินนะลูกอ่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ดำด้วยอ่ะ กินซะลูกกินซะ อ่ะกินซะลูกอ่ะ กินซะลูก กินเลยลูกกินเลย กินเลยลูก กินซะลูก คุณรักษาพระคุ้มครองนะว่าไงลูกเอ้ยตัวเนี้ย friendly อ่ะ friendly เดี๋ยวแม่เติมน้ำให้ลูกนะเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้เนี่ย บังเอิญ บังเอิญสบายดีนะลูกคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะเออเดี๋ยวแม่พาไปรักษามะเร็งนะบังเอิญนะลูกนะ นอนอยู่นั้นค่ะเพื่อนๆเออ นี่ค่ะบังเอิญนอนอยู่ตรงนั้น นอนอยู่ตรงนี้เนี่ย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 บังเอิญนอนอยู่ตรงนี้ บังเอิญ แข็งแรงปลอดภัยนะลูกนะเดี๋ยวไปรักรักษามะเร็งนะลูกนะ เดี๋ยวจะเติมน้ำให้น้องก่อนค่ะเพื่อนๆ เออเดี๋ยวเติมน้ำให้น้องก่อน น้ำเต็มๆให้น้องแล้วจ้า ดูมีคนดีใจดูตัวเล็กโอ้เดี๋ยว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 แม่เติมน้ำให้ลูกแป๊บหนึ่งแม่เทแม่เททิ้งแม่ล้างกระป๋องแล้วเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตัวเล็กเดี๋ยวแม่แม่เปลี่ยนน้ำให้โอ้มีคนมารอที่รถแม่เลยดูซิดูซิเดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำเอาอาหารเม็ดให้ลูกดูถังกระมังลูกจุ๋ยโถลูกโอ้เห็นแม่มาดีใจกันใหญ่เลยดูซิดูซิโอ้ลูกลูกเดี๋ยวกินข้าวกินข้าวแม่เปลี่ยนน้ำให้ลูก เปลี่ยนน้ำให้แล้วกินเลยลูกกินเลยลูกเดี๋ยวแม่เอาอาหารเม็ดให้นะตัวเล็กเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้เต็มๆเลยเนี่ยแม่ล้างเปลี่ยนให้ทุกวันลูกสะอาดทุกวันนะตัวเล็กนะจ้า แม่สะบัดไอ้แผ่นรองอาหารให้แล้วลูกนะ เดี๋ยวแม่เอาอาหารใส่ให้เออกินน้ำลูกกินข้าวลูกเนี่ยแม่เอาอาหารเม็ดใส่ให้แล้ว มากินข้าวแล้วเร็วเร็วเร็วกินเร็วกินเร็ว เออแม่สะบัดมดออกให้แล้วลูกกินเลยลูกเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้เต็มเต็มแม่ถือมาแล้วเออกินซะ เล็กแม่เติมน้ำให้หนูเต็มเต็มแล้วนะเนี่ยเนี่ย เนี่ย น้ำเต็มแล้วนะคะตัวเล็กกินข้าวนะ แม่ไปต่อแล้วนะเนี่ยน้ำเต็มเต็มแล้วลูกกินซะนอนกินซะท้อง นี่สี่ทุ่มจะครึ่งแล้วเดี๋ยวรอแม่ล้างพื้นก่อนแล้วค่อยกินข้าวนะคะ มดเยอะมากเพื่อนๆเพราะว่ามดคุกคามน้องเนี่ย เนี่ยขึ้นอาหารน้องด้วยเพื่อนๆดูสิคะ เนี่ยเต็มห้องไปหมดเลยเนี่ยอย่างนี้ มากัดน้องเนี่ย แพทไม่ได้อยากจะฆ่ามดนะเพื่อนๆเนี่ยตรงประตูเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยตรงประตูเลย เดี๋ยวแพทล้างพื้นก่อนแล้วก็ น้องค่อยกินข้าวแป๊บนึง รอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวกินข้าวตอนนี้แม่ก็ล้างพื้น แต่ก็กวาดไปแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวดูมันยังขังอยู่เลยเหนื่อยเดี๋ยวให้ลูกกินข้าวก่อน กวาดไปแล้วเพื่อนๆมดเยอะมากเพื่อนๆค่ะตรงนี้ล้างหมดเลยนะ เดี๋ยวสักพักคงแห้งอ่ะกินข้าวลูกเดี๋ยวแม่มีอีกกระมังหนึ่ง อ่ะลูกอ่ะ อ่ะ กินดีๆอย่าให้หกนะคะ กินแล้ว กินแล้วลูกกินซะ กินนะ สี่ทุ่มครึ่งแล้วกินเลยลูก ท้องเครื่องนอนลูกอ่ะไม่มีนะ เพราะว่ามดมันขึ้น ทุกผืนเลย ยกเว้นในสามผืนนี้เมื่อวานเอาไปซักตากตั้งแต่เมื่อวาน เพราะมันเลอะฉี่ แม่ก็เก็บมามันอยู่แค่นี้ นอกนั้นมดขึ้นหมดเลย แม่เอาไปซักแล้วเดี๋ยว แม่จะตากให้ ซักแล้ว แต่ยังไม่ได้ตากนะ โอ้ยเหนื่อย ข้าวหนูกินไม่หมดนะ เดี๋ยวไปกินข้าวให้หมดนะลูก เดี๋ยวมดขึ้นอีกนะลูก เสียดายของนะ เงินทองหายากนะลูก อืม โอเคไหมคะ นะ อ่ะ ตัวเล็ก อ่ะ มีสองครับ อ่ะ คนท้อง อ่ะ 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 อ่ะยุ้ย อ่ะ ไปกินขนมไปลูกป่ะ เอ้า ตัวเล็ก ตัวเล็กเอาไปตุนเหรอ อ่า แม่ให้ตัวเล็ก อ่ะ ยุ้ย อ่ะ บีสองอ่ะ บีสองคนท้องเอาอีกก็เปล่า ตัวเล็กเข้าไปตุนสองอันละ ตัวเล็กเข้าไปตุนสองอัน เอ้ย กี่โมงละ จะห้าทุ่มแล้วลูก เดี๋ยวแม่กลับก่อนนะ สองวันนี้ สี่สิบแปดชั่วโมง แม่นอนแค่หกชั่วโมงเองลูก วันละสามชั่วโมงเอง นะลูกนะ นี่ของบีสองครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กหมดแล้วเหรอ อ่ะ ตัวเล็กอ่ะ เอามาให้ลูก อ่ะ คนท้องกินอันเดียวยังไม่หมดเลย อืม เออมีซ่อน มีซ่อน มีซ่อน เออกินซ่อนที่ไหน เออซ่อนข้างๆแม่ ลูกตัวเล็กอะจุ้ยอะจุ้ย อะจุ้ยอะจุ้ย ตัวเล็ก เออ อันนี้คนท้องอ่ะ ตัวเล็กเขาจะออกสีน้ำตาลนิดนึง นี่แม่เขาขาวๆ บีสอง เอามาให้คนท้องค่ะ เอาไหนลูก เอาแล้วแต่ เอาที่สบายใจ ตัวเล็ก อ่ะ บีสองอ่ะลูก ไม่ต้องกินเยอะนะ เดี๋ยวกินข้าวไม่หมดอีกก็มดขึ้นอีก เสียดายข้าวนะลูก พอละกับพัดลมยังเลยเนี่ย คนนี้ดูกระดิกหาง เดี๋ยวดูเขาปลื้มกับพัดลม ขอบคุณคุณไอซ์นะคะ หนู แม่ซักผ้าตากเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อกี้พอตากเสร็จ <laughs> เชือกขาด แม่ต้องเก็บผ้าขึ้นมาสะบัดแล้วเอาเชือกไปผูกใหม่ มาตากเรียบร้อยแล้ว จะเป็นลม อืม เดี๋ยวมาจะกลับแล้วนะ อืม ห้าทุ่มครึ่งแล้ว ตัวเล็กอ่ะ หมอมาให้ ที่สองครับ หมอมาให้ครับ คุณท้องค่ะ หมอมาให้นะคะ โอเคค่ะ จะกลับแล้วนะลูก นอนซะ ระวังมดกัดนะ แล้วล้างพื้นแล้วมดมันก็ยัง ดื้อด้าน เดี๋ยวเปิดพัดลมทิ้งไว้ ตั้ง timer ไว้แปดชั่วโมงนะลูก ฝันดีนะลูก ห้าทุ่มครึ่งแล้ว Good night ครับแบบ good dream ลูก คนท้อง ไม่ไปแล้วลูก ตัวเล็กปีสองเออลูกเออเออตัวเล็กลูกเออเดี๋ยวกินอาหารให้หมดนะ ไหนใครมาหาแม่โอ้ตัวเล็กมาหาแม่โถถังกะละมังแม่เทอาหารให้ไปกินลูกไปกินลูกเปอร์ไม่เห่าน้องโถตัวเล็กบุญรักษาพระคุ้มครองลูกทำไมน่ารักอย่างเงี้ยฮะไม่น่ารักอย่างเงี้ยลูกเออตัวเล็กตัวโตลูกบุญรักษาพระคุ้มครองแม่เทอาหารให้ตรงนั้นน่ะนะไปกินให้หมดนะลูกแม่เทน้ำเต็มๆเลยนะแม่เปลี่ยนน้ำให้ลูกใหม่แล้วนะเออไปกินน้ำนะลูกนะน่ะเนี่ยแม่เทอาหารให้น่ะเนี่ยไปกินสิลูกเห็นหรือเปล่าเนี่ยหนูไปกินอาหารเนี่ยเนี่ยหม่าม่าเอาอาหารให้เนี่ยกินเลยกินเลยลูกกินเลยลูกเนี่ยหม่าม่าเทอาหารให้ตะกี้เนี่ยเนี่ยน้ำหม่าม่าเปลี่ยนให้เต็มเต็มแล้วเห็นไหมคะเดี๋ยวหนูมากินน้ำนะคะหม่าม่าเปลี่ยนน้ำให้ทุกวันเลยลูกบุญรักษาพระคุ้มครองนะเออกินลูกกินพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิแข็งแรงปลอดภัยทุกตัวนะลูกเออเดี๋ยวหนูมากินข้าวนะลูกนะหนูมากินข้าวนะลูกเนี่ยเนี่ยหม่าม่าเทไว้ให้ตรงนี้นะคะไปแล้วนะลูกโอ้หนูไปกินข้าวนะหม่าม่าเทให้ตรงนั้นมีน้ำด้วยนะลูกนะหนูไปกินข้าวนะลูกเออไปกินข้าวนะคะเนี่ยกินข้าวลูกตัวเล็กกินซะลูกตัวเล็กกินซะกินเลยลูกกินเลยลูกหม่าม่ามีน้ำให้ด้วยเนี่ยโอ้กินน้ำกินน้ำโถลูกหม่าม่าเทน้ำให้สะอาดสะอาดเลยเนี่ยจูจี้จูจี้กินน้ำลูกกินน้ำเออกินน้ำซะลูกกินน้ำซะกินอาหารลูกกินเลยลูกหม่าม่าไปแล้วนะคะตัวเล็กแม่ไปแล้วนะไปกินข้าวนะลูกนะแม่ไปแล้วลูกแม่ไปแล้วลูกแม่ไปแล้วลูกบุญรักษาพระคุ้มครองนะลูกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาอาหารมาเทให้อีกแล้วก็แม่จะมาเติมน้ำให้สะอาดเต็มๆเลยนะคะพระคุ้มครองลูกบุญรักษาลูกนะเจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองให้พวกลูกอยู่รอดปลอดภัยนะเออแม่ไปแล้วลูกเอาหมูหยองเอาพิซซ่าเออพิซซ่าพิซซ่ายุ้ยยุ้ยใครจะกินขนมใครจะกินขนมใครจะกินขนมเออพิซซ่าหม่าม่าให้พิซซ่าอ่ะอ่ะเอามาให้พิซซ่าอ่ะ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 หมูหยองอ่ะยืดยืดยืดอ่ะหมูหยองเอามาให้ลูกอ่ะอ่ะอ่ะไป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 วันพระกินขนมมาเปล่าอ่ะลงมาเอาขนมมาหม่าม่าให้เร็วเร็วเร็วกินได้เปล่าเนี่ยหม่าม่าให้ขนมเร็วเร็วเร็วอยู่นี่ไงอยู่บันไดเนี่ยลงมาเร็วลูกวันพระออกมาวางให้ตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยวันพระวันพระเนี่ยออกมาวางให้ตรงนี้เนี่ยวางให้ตรงนี้นะหนูมาเอานะหนูมาเอาขนมนะลูก